สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบของศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตามโปรแกรมก็จะเป็นคู่ที่หนึ่ง เก้าล้านสจแดนระยองครับวันนี้พบกับทางด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ คู่นี้พบกันที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นการชิงแชมป์ ว่างนะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพลพบกับทางด้านยอดภูผาต่อโยธา ยอดภูผาอบตนนทองนะครับ คู่นี้เคยชกกันมาเป็นมังกรขาวชนะคะแนนมานะครับครั้ง ล่าสุด คู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกของรายการก็จะเป็นมหาสมุทร SCR แปะมีนบุรีวันนี้พบกับทางด้านโผน พรัญชัยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านวินมรัตนบัณฑิตแก้มืออีกครั้งทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ หลังคู่เอกก็จะเป็นเพชรมีชัยสโชคมีชัยพบกับทางด้านธนูเพชรเกียรติชัชนันท์ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ ปิดท้ายรายการด้วยเพชรดำโปรมวยไทยหัวหินพบกับทางด้านเด่นลำปาวปอขนส่งยิม คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับนี่คือรายการมวยศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูมวยรักมวยชอบนะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนัก วันนี้ก็วันจันทร์นะครับราคาเรทยังไม่เปิดนะครับผมเข้าไปดูแล้วนะครับคู่แรกก็จะเป็นเก้าล้านสจแดนระยองพบกับทางด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ เก้าล้านสจแดนระยองนั้นจาก จังหวัดจันทบุรีนะครับอายุสิบเจ็ดปี ตัวนี้เข่าในเหนียวหนึบนะครับเจ้าเก้าล้านสจแดนระยองเก้าล้านโรงเรียนตากสินระยองนะครับเก้าล้านเกียรติรุ่งโรจน์ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ตีนซ้ายหนักแรง ตีนขวาเนียนนะครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าตีนหน้าออกได้หนักได้แรงลูกถีบฉลาดตอนเป็นเด็กนี่เก่งใช้ได้นะครับตัวนี้แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้ชกครับไม่ค่อยมีรายการ เมื่อสองปีที่แล้วนี่มีรายการต่อยเดิมพันที่ระยองนะครับกับเจ้าตรงตยปอพินภัทรนะครับข้างละห้าหมื่นบาท หรือเจ้า เพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยลำดับที่สี่มวยรอบเพิ่งจบไปอาทิตย์ที่แล้วครับคือเมื่อวาน พลาดท่าเดิมพันนะครับข้างละห้าหมื่นบาทไปกับ หนึ่งแสนบาทให้กับเพชรสังวานนะครับที่ระยอง ขึ้นมาในวันนั้นนี่เก้าล้านเป็นต่อนะครับในฐานะเจ้าบ้าน แต่ว่าเรื่องกระดูกอาวุธความหนักแรงรูปร่างเนี่ยเพชรสังวานไม่เป็นรองนะครับ ยกสามเดินอัด เดินบี้นะครับต่อยท้องสลับใบหน้าทำเอาเจ้าเก้าล้านนี่ถึงกับคายฟันยางครับหายใจไม่ทัน ยกสามยกสี่ทั้งหมัดทั้งเข่าถล่มเอาเจ้าเก้าล้านนี่แทบลาลง ชนะคะแนนขาดลอยนะครับคว้าเดิมพัน หนึ่งแสนบาทมา เก้าล้านนี่ก็แพ้ให้กับเจ้าเพชรสังวาล ส.กาแฟมวยไทย กลับมาหายใจไว้นะครับหลังโควิดมาเนี่ยเก้าล้านก็มาชกชนะคู่ชก ส่วนคู่ชกวันนี้คือเพชรตาปีเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับอายุสิบเก้าปีนะครับตัวนี้ก็หนักแรง หลุดวงโคจรจากมวยรอบคุณเสือ ที่ผ่านไปสักครู่นะครับเพราะว่าไฟแรกนั้นไปโดนศอกของเพชรตาปีนะครับดังหักก็เลยต้องถอนจาก โคจรมวยรอบไป แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยวิเคราะห์วิจารณ์นะครับยังแจ้งให้จับตามองไปนะครับที่เพชรตาปีเงินกีฬาสุราษฎร์ตัวนี้อาวุธหนักแรงทุกลูก โดยเฉพาะลูกศอกครับศอกซ้ายศอกหน้าทัดมาลา ลูกเข่าหมัดหนักศอกคมแกร่งทุกลูกนะครับตัวนี้หนักแรงแกร่ง ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้ารุ่งฤทธิ์สวิเศษกิจนะครับวันนั้นไปแทนก็ยังชนะชนะคะแนนเจ้าปลาทูทองสิทธิ์พนันเชิงนะครับ แต่ว่าพอได้รับสิทธิ์นะครับมีวาสนาได้มาต่อยมวยรอบก็พลาดท่านะแพ้น็อกให้กับทางด้านเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์โดนศอกดังหัก ตัวนี้หนักแรงจริงๆครับกลับมาหายใจก็มาชนะคะแนนเจ้าทรงกรดน้อยซอเดชพันธ์ ชนะน็อกนะครับชนะน็อก ตัวนี้หนักแรงจริงครับเก่ง ปีนี้ก็อยู่มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีปีหนึ่งแล้วนะครับซ้อมอยู่สโชคมีชัย คือซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับแต่ว่า ช่วงมาเก็บตัวทำน้ำหนักก็จะมาอยู่ที่ค่ายสโชคมีชัย มวยคู่นี้มาเจอกันนะครับณเวลานี้เนี่ย เก้าล้านสจแดนระยอง ผมมองว่าต้านเพชรตาปีลำบากนะครับเพชรต้านต้านลำบาก เพชรตาปีต่อยอยู่กรุงเทพเนี่ย ไฟที่หกหกไฟ แพ้แค่ สองไฟนะครับแพ้แค่สองไฟ คือไฟแรกกับไฟที่แพ้ให้กับทางด้านเดชภาคิน นอกนั้นโชว์ฟอร์มสวยสดงดงามมาโดยตลอดนะครับและมี อนาคตไกลกับมวยตัวนี้ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไม่ หลงทางนะครับผมมองว่าเด็กคนนี้น่าจะไปไกล อายุยังน้อยนะคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านก็สนับสนุน แล้วก็มี ทางผู้สนับสนุนอย่างเช่นค่ายสโชคมีชัยเนี่ย น่าจะไปได้ไกลนะครับคู่แรกเปิดหัวมาผมให้เป็นที่เด็ดเลยนะครับเด็ดไปที่เพชรตาปีหนึ่งกีฬาสุราษฎร์ ถ้าเด็ดเปิดมานะครับ รีบจิ้มเลยนะครับ คู่นี้เป็นทีเด็ด โอกาสที่จะไหลต่อทางด้านเพชรตาปีมีสูงนะครับ เปิดมาให้เป็นทีเด็ดนะครับเพชรตาปีเงินกีฬาสุราษฎร์คู่แรกของรายการวันนี้นะครับมาดูคู่ที่สองนะครับการชิงแชมป์ว่างรุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ เวทีมวยช่องเจ็ดสีระหว่างเจ้ามังกรขาวศิษย์แก้วประพลกับทางด้านยอดภูผาอบตโนนทองนะครับยอดภูผาตอโยธา คู่นี้เคยชกกันมานะครับครั้งหลังครั้งหลังสุดเนี่ยมังกรขาวเป็นฝ่ายพลิกชนะคะแนนมา ซึ่งวันนั้น ต้นๆนี่ยอดภูผาเตะขาต่อยหมัดฮุกซ้าย ทำเอาเจ้ามังกรขาวโดนแล้วมีอาการหน้าสั่นหน้าหงายนะครับแต่ว่ายกสี่มาเดินจับเดินตี ยอดภูผาโดนเข่า ก็อ่อนแรงลง ยกห้ามาเบียดอีกแต่ก็ไม่ผ่านนะครับกรรมการรวบรวมคะแนนให้ทางด้านเจ้ามังกรขาวศิษย์แก้วประพลชนะคะแนนไป วันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งพร้อมชิงแชมป์นะครับที่จริงมวยคู่นี้ รายการวันนี้นะครับช่องเจ็ดสี ยกให้เป็นคู่เอกได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าเกรดมวย ระดับต่างๆไม่เป็นรองใครเลยนะครับในรายการวันนี้ที่จริงน่าจะเป็นคู่เอกด้วยซ้ำไปนะครับ มังกรขาวในอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับจากหนองพอกร้อยเอ็ด แต่ก่อนเนี่ยผ่านแม้กระทั่งปืนกล รถถังนะครับแต่ไม่ได้ต่อยกับปืนแก๊ปนะครับต่อยปืนกลต่อยรถถัง พอสุดท้ายมาแพ้รถถังแล้วก็พักไปประมาณสามปี ทีนี้กลับมาใหม่นะครับสามไฟต์เนี่ยชนะรวด เพชรชนนท์ก็ฟันศอกนอกยกแรก แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสามารถกำนันติ่งชุมแพนะครับเพชรสามารถก็เพื่อนร่วมค่ายของยอดภูผาวันนี้ ไฟต์สุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้ายอดภูผาอบตนนทองคู่ชกวันนี้นะครับ ตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นดาวรุ่งนะครับต่อยไฟต์สุดท้ายเนี่ยกับ ทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์นะครับรถถังเกียรติชูโฉม ขนาดว่ารถถังเนี่ยหนักหนักแรงๆนะครับก็ไม่สามารถกล่อมมังกรขาว ลงไปนับหรือนอกได้นะครับแพ้คะแนนวันนั้นเนี่ยแพ้คะแนนนะครับ ปกติก็เป็นมวยสูงยาวตีนซ้ายหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบมีหมัดหนักมีศอกคมเสริมนะครับมวยตัวนี้อยู่กับท่านรองไก่ศิษย์แก้วประพลนะครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับคู่ชกก็คือยอดภูผา อบตนนทองนะครับ ยอดภูผา ตอโยธา อายุสิบแปดปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากชัยภูมินะครับซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูดิน ของพี่เบิ้มภูดินนะครับ ก็มีทางด้านยอดสุริยาแลมโบ้เล็กเพชรสามารถนะครับเป็นคู่ปล้ำคู่ลงนวมให้ ตัวนี้แกร่งนะครับเป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัดแรง หมัดหมัดฮุกซ้ายเนี่ยเชือกขนมกินได้เช่นกันเตะขาต่อยแรง ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนคมอาวุธเอฟเอกรุ๊ป แล้วก็มาชนะคะแนนแล้วก็แพ้ให้กับยอดขุนทัพสกอร์สุไหงยิม สุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับมังกรขาว ตัวนี้นะครับคู่ชกวันนี้วันนั้นต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ วันนี้ได้รับโอกาสมีวาสนาได้เข้าชิงกันนะครับเข้าชิงแชมป์ ที่ว่างนะครับรุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ คู่นี้ไม่ห่างนะครับไม่ห่าง แต่ว่า ถ้ามองถึง ปุ่มหลังนะครับ มังกรขาวนี่ฝีมือดีนะครับเป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวโดนหมัดมีโอนเอ็นมีอาการ แต่ว่าก็พลิกชนะมาตลอดนะครับเวลาเจอมวยหมัด วันนี้ก็เช่นกันเจอตัวเดิม การชกก็คงจะไม่แตกต่างกันกับไฟก่อน มังกรขาวกลับมาร่างกายเริ่มเข้าที่นะครับรองไก่ท่านก็หมายมั่นปั้นมือ ฝากความหวังไว้นะครับวันนี้ผมมองว่ามังกรขาวเป็นทีเด็ดอีกตัวครับวันนี้ไม่พลาดโดนหมัด ไม่พลาดโดนศอกร่วงหล่นวันนี้ท้ายๆเอาอยู่ ฝีมือมวยบารมีมวยวันนี้ดีกว่านะครับเป็นทีเด็ดตัวที่สองครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพล ท้ายๆเอาอยู่ มีโอกาสรอบวกหมัดบวกศอกพลิกล็อกได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกมยาวได้เปรียบแน่นอนผมให้พิธีมังกรขาวศิษย์แก้วประพลครับคู่นี้ เคยชกกันมาวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมานะครับมังกรขาวชนะคะแนนมา มาดูคู่ที่สามของรายการนะครับมหาสมุทร SCR แปะเมนบุรีนะครับหรือเจ้ามหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบย จากบุรีรัมย์นะครับตัวนี้หนักแรง สูงยาวเข่าแหลมศอกคมครับตัวนี้โดยเฉพาะลูกศอกนี่ สามารถพลิกเกมได้นะครับ เป็นแชมป์มวยรอบในเป็นตัวที่สิบเก้านะครับสำหรับมหาสมุทร ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับจอร์จพลันชัยที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นดูก็ไม่น่าแพ้นะครับ ต่อมาก็มาแพ้คะแนนให้กับรักเอราวัณ ไฟสุดท้ายมาชนะน็อก เจ้าสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ ท้ายๆในเดินอัดต่อยหมัดฟันศอก อัดเข่าเนื้อๆเน้นๆนะครับฟันศอกเอาชนะน็อกทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสมาต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับวันนั้นวันที่แปดพฤษภาคมนะครับ วันนี้เจอกับผลพรัญชัย ตัวนี้จากกระบี่นะครับขวาหนักแรงอายุยี่สิบเอ็ดปีครับซ้อมอยู่สอโชคมีชัยเช่นกัน ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนให้กับรักเอราวัณแพ้คะแนนพลอยลุงเพชรนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้านินมังกรอสบายแท้นะครับกลับมาภาคหลังเนี่ยสองไฟต์นี่ชนะรวด ชนะนินมังกรอสบายแท้ชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตนะครับที่ใต้ วันนั้นได้นับแปดนะครับก็ชนะคะแนนขาดลอย แต่ว่ามี แผลแตกนะครับตรงหางคิ้วขวา วันนี้มาเจอกันต้นๆเนี่ย ผลพรัญชัยนะครับหน้าเสือทีมงานพรัญชัยของโกเดะพรัญชัย มีทางด้าน บักโจกโคราชนะครับอิชูทางด่วน ทีมนี้เขาทีมใหญ่อยู่แล้วนะครับวันนี้ต้นๆไปก่อนแน่นอน แฟนคลับนะครับ ผมแนะนำให้เข้าไปที่ผลพรัญชัยนะครับ ถ้าจะพลิกแพ้ก็คงเป็นพลาดโดนศอก หรือพลิกราคา หลายหนึ่งท้ายๆเราก็ออกตัวบังทุนนะครับแล้วก็มีโอกาสฉายม้วนเดียวได้ วันนี้ผมชอบไปที่ผลพรัญชัยนะครับกลับมาสองไฟร่างกายเริ่มเข้าที่ น่าติดตามครับ มาถึงคู่เอกของรายการนะครับคู่ที่สี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเป็นการแก้มือกันอีกครั้งชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับทางด้านวินมรัตนบัณฑิตนะครับ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลยี่สิบสี่ปีนะครับจากสตูล สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับซ้อมอยู่ที่ราชามวยไทยของ โปรโมเตอร์ครับทีมงานผู้จัดนะครับมีอาจารย์เฉียบแขกเพชรเป็นผู้เป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อม เข่าในเหนียวหนึบครับหลักเหลี่ยมดีตีนขวาเนียนก็มวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริรักษ์ชนะนอกยกห้ายอดสุริยาสชวลิต ไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนนเจ้าวินมรัตนบัณฑิตนะครับที่สตูลนะครับ ไป ชนะที่บ้านเกิดนะครับวันนั้น แลกกันต้นๆนี่เบียดนะครับเพราะว่าเจ้าวินมรัตนบัณฑิตต่อยหมัดฟันศอกเดินจับเดินตีเด้งตีได้รุนแรง แต่ว่าเด้งเมื่อไหร่นะครับโดนเจ้าชาติพยัคฆ์ดึงล้มหักล้มหักลงกิ้งลงหงายนะครับ ดึงแม้กระทั่งตกเวทีนะครับ วันนี้มาเจอกันวินมรัตนบัณฑิตครับยี่สิบสองปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรคู่นี้ใกล้เคียงกัน จากชัยภูมินะครับซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ป แพ้คะแนนต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าชาติพยัคฆ์ ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่ง อาวุธใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเจ้าวินเนี่ยมีลูกเข่าในที่แข็งแกร่ง มีหมัดหนักมีศอกคม ชาติพยัคฆ์มีฝีมือมีลูกเหลี่ยมกระตุกแล้วก็มีหน้าเสือของทีมงานผู้จัดนะครับ วันนี้เนี่ยขึ้นอยู่เกมการชกนะครับเพราะว่าหน้าเสือที่นี่ของทีมงานผู้จัดเนี่ยแข็ง แข็งกว่าใครอื่นเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยเรทเปิดมาผมมองว่าชาติพยัคฆ์น่าจะเป็นต่อ ทรงมวยเนี่ยถอยตั้งรับของช่องเจ็ดสีชอบเป็นมวยเจ้าถิ่น อาวุธหลักเหลี่ยมดีฉลาดนะครับเจอวินเนี่ยต้องเดินเข้าหาเดินจับเดินตีออกอาวุธเนื้อเน้นๆรอรุ้นท้ายๆนะครับวันนี้อยากให้ แฟนคลับเนี่ยลงทุนรองไปที่วินมรัตนบัณฑิต แต่ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวิธีการชกใหม่ ต่อยหมัดฟันศอกเดินจับเดินตีดีแล้วนะครับแต่ว่าแทนที่เราจะเด้งตีโหนตีเหมือนเดิม เป็นลักษณะคล้องไล่แขนแล้วก็เป็นลูกยัดไส้ พอลูกเหลี่ยมลูกดึงตัวนี้จะเป็นการป้องกันตัวได้ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมนะครับ ถ้าแทงได้ตีได้เหมือนเดิมแต่ไม่โดนหักโดนดึงเหลี่ยมล้มผมว่าวันนี้มีโอกาสที่จะพลิกล็อกได้ ลงทุนน้อยได้เยอะครับ ราคาไหลแน่นอนทางด้านชาติพยัคฆ์ หลายประการที่ผมบอก จะเป็นสิ่งเอื้อหนุนให้ราคาไหล เราลงทุนรองครับรองไปที่วินมรัตนบัณฑิตแต่ก็น้อยคู่นะครับที่ ทีมเยือนจะมาชนะ เจ้าภาพได้ที่นี่แต่วันนี้ผมแน่ให้ลงทุนรองไปที่วินมรัตนบัณฑิตนะครับ เดินเสียบเดินแทงอย่าไปเด้งนะครับเด้งก็เจอดึงเด้งก็เจอดึงล้มแน่นอนแต่ว่าแทงตรงๆการป้องกันตัวให้ดีนะครับเอาเนื้อเน้นๆปลายๆค่อยเร่งผมว่าผ่านครับวันนี้ ผมอยากให้ลงทุนลองไปที่วินมรัตนบัณฑิตครับอย่าลืมนะครับแฟนคลับที่ผมแนะนำไปนะครับ ลายพักยก ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ มันจะมีราคาเรทให้ดูนะครับ มีบรรยากาศให้ดูลายพักยกบรรยากาศต่อรอง ช่วงที่จังหวะมวยต่อยนะครับ ผมจะให้แฟนคลับเนี่ยเข้าไปสมัคร เข้าไปสมัครเพื่อว่าให้ไปดูราคาเรทนะครับ เรทเปิดมาวันอังคารวันพุธเนี่ยดูไปเรื่อยๆนะครับ ช่องต่างๆเขาเปิดส่วนมากจะเป็นช่องสาม ช่องเจ็ดนะครับ เปิดล่วงหน้าเราเข้าไปดูราคา คู่ไหนไหลต่อไหลรองราคาเรทเป็นยังไง เราก็เอามาศึกษานะครับ มาพัฒนา ใช้ในการเดินแนวทางในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเรานะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แฟนคลับไปสมัครได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ โทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำ แอท พี เค สอง สี่ ที่เดียวจบครบทุกความมัน แอท พี เค สอง สี่ ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ผมเข้าไปดูหลายที่ ที่นี่ดีที่สุดนะครับ ผมถึงได้มาแนะนำแฟนคลับ ที่อื่นบางบางที่เนี่ย เราสมัครเข้าไปเนี่ย เขาจะเปิด user ให้เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆเนี่ย ต้องเสียเงินก่อนนะครับ เสียคือเราต้องฝากเงินก่อน แต่ที่นี่ไม่นะครับ ฟรีครับกรอกข้อมูลก็ไปฟรี แล้วไปดูได้เลยนะครับ ไปดูอ่ะมาถึงไม่ชอบนะครับ คู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรตาปีนกีฬาสุราษฎร์เด็ดเลยนะครับ คู่ที่สองมังกรขาว ก็เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับ เปิดมา คู่ที่สามครับ ผลพระดันชัยต้นต้นดีกว่าแน่นอนครับ หน้าเสือของทีมงานพระดันชัยที่นี่แกร่งนะครับ เข้าไปก่อนค่อยออกตัวบังทุนคู่เอกของรายการให้ลงทุนลองไปที่วินมรัตนบัณฑิตครับ วางเกมการชกวางแผนการชกดีๆ วันนี้มีโอกาสพลิกล็อกนะครับแซงท้ายๆ ลงทุนน้อยได้เยอะครับสำหรับวินมรัตนบัณฑิต ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ